เคยชินกับการ
ก็มาเรียนรู้กับที่เราเคยชินเคยทำเคยปฏิบัติ แล้วพอรู้ว่าจิตมันคิดชักชวนจะปฏิบัติก็เลิกแบบนั้น
เบื่อตายเลย
ผมบอกท่านหลายรอบแล้วท่านไม่ยอมเลิกเอง ดังนี้มันก็เลยไปยำใหญ่ไอ้ของเก่ากับของใหม่มันก็เลยแยกกันไม่ออกแต่พอท่านเลิกปฏิบัติแบบนั้นทั้งสองอย่างอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะเรียนรู้เองว่าเนี่ยเสียงร้องก็ได้ยินเสียงลมพัดมาก็รู้ทางตาทางหูประสาทอะไรยังดีเดี๋ยวอารมณ์มากระทบมันก็รู้นี่แหละคือการปฏิบัติแบบธรรมชาติ
กลับมาเองใช่ไหม
นะแต่ที่ท่านทำมานะมันยังไม่เป็นธรรมชาติ มันยังไม่เต็มร้อยนะฮะ
เออ
เห็นก็ยังไม่ชัดเจน
อาจารย์ครับแล้วอย่างสมมุติว่าเสียงเพลงเนี่ยสมมุตินะอาจารย์ถ้าเสียงเพลงมันเกิดขึ้นมาอีกอาจารย์จะให้ผมวางจิตแบบเมื่อวานนี้ไหม
เนี่ย ไม่ต้องไปวางอะไรก็มันก็เรียนรู้กับมันเพราะประสาทหูยังดีก็เรียนรู้กับเขา
ปล่อย ปล่อยไปเลยใช่ไหมครับ ก็คือก็ได้ยินไปถ้ามันเกิดโทสะก็ให้มันรู้ว่ามันเกิดไปใช่ไหมครับ
ก็ได้ยินสิ ก็ใช่ให้เรียนรู้กับมันเท่านั้นแหละไม่ต้องไปจัดไปวางอะไรกับมัน
คือไม่ต้องไปวางไม่ต้องไปอะไรใช่ไหมครับ
เนี่ยเสียงมาปรากฏ
ฮะ
ท่านรู้ไหมแล้วท่านไปจัดยังไงกับมันน่ะ
รู้ <chuckles> จัดไม่ได้
ท่านไม่มีหน้าที่ไปจัดอะไรกับมันเพราะประสาทหูยังดีน่าจะดีใจนะประสาทหูยังดี
แต่ดู แต่ว่าผมจัดการอย่างนี้ ครับ
แต่ถ้าเกิดประสาทหูไม่ดีอ่ะเสียงมาก็ไม่ได้ยินอ่ะเนี่ยแสดงว่าประสาทหูยังดี ใช่ไหมฮะ อารมณ์มากระทบเนี่ย เสียงมาปรากฏมันต้องเห็นมันต้องได้ยิน เนี่ยน่าจะดีใจว่าประสาทหูยังดีไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วไม่ต้องไปเพิ่มอะไร
ครับ
นะไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปอะไรกับมันนะแล้วแต่มันนะ ให้เสียงมันปรากฏของมันเอง แล้วประสาทหูยังดีมันก็ต้องได้ยิน แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน อย่าไปหาวิธีทำกับมันเพราะทำกับมันมันไปอีกเรื่องนึง มันไม่ได้เรียนรู้กับธรรมชาติหรอก มันไปสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมาแล้วมันจะปิดบังธรรมชาติ ใช่ไหมฮะ เนี่ยให้ธรรมชาติมันเต็มที่ของมันรับรู้เต็มที่ลมพัดมาก็รับรู้เต็มที่ เสียงมาปรากฏก็รับรู้เต็มที่ รับรู้แค่นี้แหละไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน
มัน
มันก็ง่ายๆสบายๆชิวๆไปทำให้มันยาก
แต่ทำไมสำหรับผมมัน ฟังดูมันดูยากจังเลย
ธรรมชาติมันไร้รูปแบบนะ แต่ที่ไปทำอยู่นะมันมีรูปแบบอยู่ นะมันก็จะไปปิดบังธรรมชาติ ให้ออกมารู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณเต็มร้อย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับแล้วอย่างเสียงที่ผมได้ยินเนี่ย ที่ได้ยินเนี่ยมันรูปเสียงได้ยินหรือนามได้ยินนะครับอาจารย์
เอาแค่ได้ยินก็พอไม่ต้องไปบอกว่ามันเป็นรูปเป็นนามอะไรหรอก
ครับ
เพราะถ้าไปบอกมันมันจะไปอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ เอาแค่รู้ว่าประสาทหูยังดี
ครับครับ
อารมณ์มาปรากฏมันก็ต้องได้ยินแค่นั้นนะพอแล้ว เพราะถ้าไปกำหนดเป็นรูปเป็นนามมันก็ไปเข้าล็อกเก่า ไปรวมกับของเก่านะ ตรงนี้ต้องเลิกทั้งหมดนะฮะไม่ต้องทำอะไร
อาจารย์จะให้ผมปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติเลยใช่ไหมครับ
เอาแบบปฏิบัติแบบไม่ต้องปฏิบัติไง
แล้วผมจะอยู่ยังไงอ่ะอาจารย์
ก็อยู่แบบธรรมดาธรรมชาติ
ผมไม่เคยปล่อยอารมณ์ปล่อย
โอ
ปล่อ้ยจอยแบบนั้นนะอาจารย์
ย ก็รู้จักปล่อยบ้างนี่ต้องปล่อยทุกอารมณ์ทุกทวาร ทุกวิญญาณด้วยต้องปล่อยทั้งหมดนะ ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่โดยสิ้นเชิง ไม่ใช่เปลี่ยนบางส่วนนะต้องเปลี่ยนทั้งหมด
ขอดมยาดมก่อนอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรดมได้
โอ้โห มันเหมือนผิดธรรมชาติเลย ถ้าเกิดแบบนั้นเ
เพราะท่านไม่กล้าทิ้งอ่ะ
ราจะทำยังไง
ยังคิดว่าทำมามันน่าจะถูกบ้างน่าจะดีบ้างน่าจะนั่นงั้นอย่างนี้บ้าง
ครับ
คล้ายๆกับมันเชื่อมั่นตัวเองสูง
มันก็เห็นได้นะอาจารย์
มันน่าจะได้มันน่าจะดีมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรของมันนะฮะมันถึงไม่ยอมเลิกไงถ้าเป็นผมแล้วโอ้ยเลิกไปนานแล้ว ไม่รู้ก็ช่างมัน นะฮะ ไม่รู้ก็ช่างเผือก
อาจารย์ไม่งั้นน่ะผมจะมาเดี๋ยวจะมีอะไรมาส่งอาจารย์ล่ะ
ไม่ต้องเอามาผมไม่เคยเอาไม่ต้องมาส่งอะไรไม่ต้องเอามา
มันต้องมีอะไรมาส่งอาจารย์สิ
ไม่ต้องเอาอะไรมาส่งไม่ต้องคิดว่าจะทำยังไงไม่ต้อง
จริงจริงๆอ่ะอาการทั้งหมด
ถ้าคิดอย่างนี้มันก็จะไม่เลิกกับการปฏิบัติ
จริงๆอ่ะผมจะสารภาพกับอาจารย์เลยจริงๆนะที่ผมบอกอาจารย์มาจริงๆนะผมอะแอบทำสมาธิมาพักหนึ่งแล้วมันก็เลยทำให้
รู้แล้วตรงนั้นนะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไงอาจารย์ในคำพูดของผม
แล้วมันกลัวจะไม่มีอะไรมาส่ง
มัน
การบ้าน
แต่มันก็
ตรงนี้ไม่ต้องมีผมไม่เอาการบ้านแบบนี้
ครับ อาจารย์แต่มันก็ทำให้ผมแยกเสียงกับภาพได้นะอาจารย์
ก็แยกได้แต่บางทีมันรวมมันแยกได้ไหมล่ะ มันต้องแยกไอ้ที่รวมได้นี่ด้วย พอรู้ว่ามันรวมมันถึงจะแยกได้
ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ทุกขเวทนา ที่ปวดขา
ครับ
แล้วก็เดินมานี่
หาย
หายแล้ว
หายหายขนาดผมยืนคุยกับอาจารย์เนี่ยผมปวดขาผมก็แค่ขยับ
ก็ขยับแต่รู้ไหมว่า
อันนี้ผมรู้ ครับอาจารย์
มันรู้ที่กายที่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะ
ครับ แล้วก็รู้ว่าเรา
มันไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจนะแต่ใจนะมารับรู้
ใช่ครับ รู้ว่ากายเนี่ยมันเมื่อยเราก็ขยับ
กายที่มันเมื่อยมันทุกข์อย่างนี้นะรู้แค่นี้แหละ
อ๋อ
ไม่ต้องปฏิบัติอะไร เอาแค่รู้ก็ต่างกับไม่รู้แค่นี้แหละ
ครับ
นะ เดี๋ยวไม่ต้องเอาการบ้านอะไรมาส่งไม่เอาผมไม่เอาพวกนี้ การบ้านแบบ นี้ไม่เอา ที่ไปทำสมาธิทำโน่นนี่นั่นแล้วก็เอามาส่งผมไม่เอาหรอก เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติเห็นไหม ผมบอก ตรงๆว่าทำให้สภาพจิตเสี
ครับ
ยความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป มันรู้ไม่เต็มร้อย
ครับ
ให้รู้ธรรมชาติเขาเป็นร้อยเต็มร้อยอย่างเงี้ยพอแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาส่งหรอก
มันเก่งซะด้วยนะในเรื่องพวกนี้
มันมีแบบเนี้ยคนที่ปฏิบัตินะ มันกลัวจะไม่มีอาการบ้านมาส่งมันกลัวจะไม่มีนู่นนี่นั่นมาส่งก็เลยต้องทำสร้างอะไรขึ้นมา แต่ว่า คนที่เป็นครูบาอาจารย์เขาไม่ต้องการอย่างนี้หรอก
อืม
การบ้านแบบนี้ไม่เอา
ครับผมทำผิดเหรออาจารย์
มันเหนื่อย มันเหนื่อยที่ต้องมาแก้ไข แก้ให้มันถูกอะ แล้วมันเหนื่อยตรงไหนตรงที่ เหมือนพูดกันคนละเรื่อง พูดแล้วบอกแล้ว ให้เลิกแล้วไม่ยอมเลิก
โอ้อาจาร
มันเสียความรู้สึกตรงนี้แหละ
ย์พูดแล้วผมมีความรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิมันต้องพูดให้
เนี่ย
เอาหวดสักสองทีครับอาจารย์
ไม่เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์พูดมาผมมีความรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
นั่นน่ะก็พูดให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา
ผมรู้สึกเลยนะ
จุดประสงค์ก็เพื่อจะให้รู้ว่าไอ้ที่ทำการบ้านมาเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ต้องการแบบนี้
ผมมีความรู้สึกว่าผมทำให้อาจารย์เสียเวลา
ทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
ปกติผมจะไม่ค่อยมีความรู้สึกพวกนี้นะอาจารย์
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเอามาไม่ต้องทำไม่ต้องมาส่งกันบ้านแบบนี้ไม่เอา
ครับ แต่ตอนที่ผมได้ปิติเกี่ยวกับกุศลเรื่องโยมเนี่ยผมไม่ได้ทำสมาธินะอาจารย์มันเกิดขึ้นเองนะ
ก็รู้แล้วถ้าไปทำมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
มันต้องมาเรียนรู้ที่มันเป็น แล้วก็แก้ให้ถูกจุด
มันมีผิดปกติเรื่องเดียวอาจารย์คือเรื่องนกนั่นแหละอาจารย์ที่ผมเห็นทางแยกแล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำอาจารย์
นั่นแหละมันเรียนรู้ได้ทุกวัน เรียนรู้ได้ทุกวันไปทุกวัน
ครับผมดันไปเห็นนกสโลได้ <laughs> ได้ให้มันได้อย่างนี้สิ
นั่นแหละแล้วก็ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ
และถ้าหากว่าท่านเลิก ปฏิบัติ อาการอย่างนี้ก็จะหาย
หายอาจารย์เพราะว่าเมื่อวาน
ไม่ต้องหาวิธีแก้อะไร
นี้กับวันนี้ผมปกติมากเลยอาจารย์ผมเดินผมก็เจอทุกอย่างปกติ
มันจะเป็นปกติธรรมดาธรรมชาติ
ใช่ครับผมเห็นนกผมก็นก
นะฮะ แล้วผมก็ไม่ต้องเหนื่อยไอ้ที่เหนื่อยคือมันพูดแล้วท่านไม่ปฏิบัติตามที่ผมแนะนำไง มันเหนื่อยตรงเนี้ย
อาจารย์อย่าย้ำสิ
มันเหมือนพูดกันคนละเรื่องคนละภาษาคนละอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อย
โอ้ผมมีความรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
แต่ถ้าพูดแล้วเข้าใจมันก็ไม่เหนื่อยแต่นี้พูดแล้วเหมือนมันไม่เข้าใจ
มันเหมือนเข้าใจแต่มันไม่เข้าใจ
มันก็เลยทำให้เหนื่อยผมก็เลยต้องพูดต้องย้ำอยู่บ่อยๆเนี่ย บอกให้เลิก ก็หลายครั้งนับไม่ถ้วนนะแต่ไม่ยอมเลิกสักที เห็นไหมฮะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านเลิกปฏิบัติเลิกอะไรแล้วก็ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องคิดว่าจะไม่มีอะไรมาส่งการบ้านไม่ต้องกลัว
ครับ
เพราะผมไม่เอาการบ้านแบบนี้
ครับ
ไม่ต้องการนะ แล้วก็ผู้ปฏิบัติก็เป็นอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอาจารย์
ส่วนใหญ่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ครูบาอาจารย์เหนื่อย
อืม
โดยเฉพาะผมมันเหนื่อยมากก็มันเหมือนคุยกันแล้วมันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
ครับ
เพราะนั้นต้องเลิกทุกอย่างที่ปฏิบัตินั่นแหละแล้วเรียนรู้กับธรรมชาติตรงนี้
ผมจะเลิกเลย
นี่ผมพูดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ยฮะ
ครับ ธนัท ตอนนี้กลางวันผมว่างแล้วนะ
หืม
กลางวันผมว่างแล้ว
แล้ว
เปล่าอาจารย์บอกให้เลิก กลางวันผมว่างแล้วเพราะงั้น ผมฟรีสไตล์
จะชวนไปว่ายน้ำ
<laughs>
จะตายใช่ไหม
ใช่ฟรีสไตล์
ไปว่ายน้ำกันซะแล้วไง
ปกติผมจะบอกท่านนัทว่ากลางวันเนี่ยผมไม่ว่างนะ
ใช่ตอนนี้ต้องว่างแล้วฮะ เลิกปฏิบัติ ที่เป็นรูปแบบต่างๆตรงนั้นต้องเลิก
ขนาดเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์
เพราะว่าผมบอกให้ท่านเลิกหลายครั้งจนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วแต่ท่านยังไม่ยอมเลิก
ครับ
ท่านคิดว่ามันจะต้องดีมีสาระจะนำประโยชน์มาให้จะเอาการบ้านมาส่งอะไรแบบนี้ไม่เอา
ครับผมเห็น
โละไปหมดเลยเลิกไปเถอะ ไม่เอา
มันไปด้วยกันได้
ไม่รู้ก็ช่างมันนะหรือช่างเผือกก็ได้
<laughs> ไม่มันต้องรู้สิอาจารย์มันมีรู้กับไม่รู้อยู่สองอย่าง
แล้วธรรมชาติมันต้องรู้อยู่แล้วอ่ะประสาทสัมผัสมันก็ต้องรู้อยู่แล้วเนี่ยลมพัดมาก็รู้สึกเย็นเสียงมาก็รู้สึกได้ยินไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้อะไร
ครับ
แต่ไปทำอย่างนั้นนะทำให้ประสาทสัมผัสเสียบางส่วนมันไม่รับรู้เท่าที่ควร
อืม
เนี่ยต้องเลิกแบบนั้นครับที่ผมให้เลิกก็เพราะว่ามันไม่ออกมารับรู้อารมณ์เต็มร้อย
อืม
เห็นก็ไม่รู้ว่าเป็นนกเป็นอะไรโอ้อาการน่าเป็นห่วง
<laughs> พอผมไปคุยกับโยมอ๋อยนี่ผมรู้เลยเฮ้ยนี่เราผิดปกติ
ก็นั่นน่ะสิไม่มีใครเขาเป็นอย่างนี้กันหรอก
เพราะขนาดคนที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะก็ยังสามารถบอกได้เลย
ก็แสดงว่ามัน เกิดจากการที่ท่านไปทำมันอยู่นั่นแหละ
ครับ
ไปควบคุมบังคับมันอยู่นั่นแหละนะแล้วถ้าลองเลิกแล้วเดี๋ยวพวกเนี้ยมันชัดเจนเต็มร้อย
มันจะชัดเองใช่ไหมครับอาจารย์ ธรรมชาติเนี่ยแต่ผมไป อาจารย์ที่ผมเป็นแบบนี้ผมจะบอกต้นเหตุเลยนะครับอาจารย์
อ่า
เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับตอนนั้นผมอายุ41ปี
อ่า
ผมมีปัญหาตอนที่ผมเป็นไบโพล่าอาจารย์ แล้วผมหมอเนี่ยให้ยามากิน ปรากฏว่าผมอะกลัวว่าผมอะจะกระเพาะผมอะไอ้ไตผมอะจะชิบหายซะก่อน เพราะว่ากินมื้อหนึ่งอาจารย์10 กว่าเม็ดแล้ววันหนึ่งอะ3 มื้อ ผมกินยาวันละ30 เม็ดอาจารย์ แล้วบวกกับโรคประจำตัวที่ผมมีอีก ผมก็เลยไปบอกกับหมอว่า หมอผมจะหยุดกินยา แต่หมอบอกว่าโรคไบโพล่ามันหยุดไม่ได้ มันต้องกินตลอดชีวิต เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะกลับมาเหมือนเดิม หมอก็เลยบอกผมว่าขอคำพูดดีๆเลยนะ แล้วหมอจะให้หยุด ผมบอกว่าป่วยกายมาหาหมอ ป่วยใจไปหาพระพุทธเจ้า หมอบอกพูดดีนี่งั้นหยุดเลย พอหยุดนะอาจารย์ตอนที่ผมหยุดเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อาจารย์เขาเรียกว่า จิตมันตีกลับ ผมกลายเป็นคนที่คุมอะไรไม่ได้เลยอาจารย์ คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย เพราะว่ายาไบโพล่าเนี่ยมันให้เรากินแล้วมันคุมทุกอย่างเลยนะอาจารย์ พูดง่ายๆว่าผมไม่กลัวไม่โกรธไม่กาม ไม่เกลียดไม่อะไรเลยอาจารย์ ผมเหมือนกับเป็นก้อนหินน่ะ ผมไปขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์กับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าใครจะด่าจะว่าอะไรผมนะอาจารย์รู้ไหมว่าผมอย่างเงี้ย ผมไม่สนใจเพราะผมคิดอะไรซับซ้อนไม่ได้ แต่พอผมหยุดกินปุ๊บเนี่ย มันตีกลับอาจารย์ ผมอารมณ์ผมไวมากเลย แล้วผมทรมานมาก แล้วผมไม่รู้จะทำไงผมตอนนั้นผมเริ่มฟังธรรมะแล้วผมก็จับคำที่พระพุทธเจ้าบอกได้ว่า ถ้าเธอเนี่ย มีจิตเศร้าหมองนะให้เธอสาธยายธรรมแต่ถ้าเธอจิตฟุ้งซ่านให้เธอนั่งสมาธิ ผมว่าอ้าวนี่เราฟุ้งซ่านนี่หว่า ผมก็เลยนั่งสมาธิ อาจารย์รู้ไหมว่าตอนผมนั่งเนี่ยโหมันสวิงอย่างนี้เลยนะจิตผมอะเพราะผมไม่ได้กินยาอาจารย์สวิงแบบนี้เลย ผมใช้เวลาทั้งหมด 4 เดือนอาจารย์ จากที่สวิงแบบเนี้ยจนกระทั่งมันนิ่งปึ๊บเลยนะโดยผมใช้วิธีแบบนี้แหละอาจารย์ ผมรู้ว่าเฮ้ย อารมณ์เนี่ยมันเรียกว่าโกรธนะ อารมณ์แบบนี้มันเกิดกระทบมันไม่พอใจนะ อารมณ์แบบนี้มันกลัวนะ อารมณ์แบบนี้มันเกิดราคะนะ อันนี้มันเกิดโทสะนะ ผมเรียนรู้จากเรื่องพวกนี้อาจารย์ พอเรียนรู้ปุ๊บ มันเป็นวิธีเดียวอาจารย์ที่ผมจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้คือกดข่ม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 
สรุปแล้วจะทำเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่อาจารย์ผมกำลังบอกอาจารย์อยู่ว่า ผมฝึกตรงนั้นมา4 เดือน
ใช่นึกว่าจะทำเหมือนเดิมผมจะได้ถอนสมอ
ไม่อาจารย์ ผมจะไม่มีวันเป็นแบบนั้น ถ้าผมจะทำแบบนั้น ผมจะไม่มาหาอาจารย์แล้วผมจะไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอก
แต่ว่า ท่านไม่เชื่อผมผมบอกให้ท่านเลิกหลายครั้งแล้วท่านไม่เลิกอ่ะ
ผมเชื่ออาจารย์นะผมจะไม่ทำอีกแล้วอาจารย์ผมพูดจริงๆอาจารย์ ผมจะบอกท่านนัดว่าตอนนี้กลางวันผมว่างนะให้ท่านมีอะไรท่านก็คุยกับผมได้ ผมจะไม่เก็บตัวแล้ว ผมจะไม่เข้าไปอยู่ในห้องแล้ว แล้วผมก็จะไม่ออกมานั่งแล้ว ผมจะทำตัวให้มันปกติอ่ะผมจะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ผมน่าจะติดจากตรงเนี้ยอาจารย์ ผม
เปลี่ยนแก้ไขพฤติกรรมใหม่
ครับ
โดยสิ้นเชิง เปลี่ยนได้
แต่เรื่องมันก็ผ่านมา10 กว่าปีแล้วไงอาจารย์มัน
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่เพิ่งผ่านเนี่ยเพราะงั้นแล้วผมก็จัดการมันได้นานแล้วล่ะ
ก็ใช่ มันได้เรียนรู้แล้ว
เพียงแต่ว่าผมอะชินกับมัน
ตรงเนี้ย
ฮะมันชินกับมันไงอาจารย์
ทีนี้ก็อย่าทำอะไรตามความเคยชิน
ครับ เหมือนตามใจตัวเองอะอาจารย์
ให้ทำด้วย ธรรมชาติที่รู้ นะ
ผมไม่นึกว่าวิธีการที่ผมทำตอนนั้นน่ะมันจะตัดธรรมชาติการรับรู้ของผมไป
ไม่ มันอาจจะไวกว่าเก่าด้วย
ไวกว่าเก่าด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
เต็มร้อยไงไอ้ของเก่ามันไม่เต็มร้อย
อืม
แต่ถ้าพอเลิกปฏิบัติแบบนั้นแล้วมันจะเต็มร้อย
อ๋อ
เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างลมพัดมาก็รับรู้เต็มร้อยเสียงมาก็รับรู้เต็มร้อย
ครับ ครับ
เห็นไหม ต้องแบบนั้นนะ เพราะว่าของเก่ามันไม่เต็มร้อย
ครับ
บางอารมณ์บางตะวันมันไม่เต็มร้อย
แต่แปลกนะครับผมยืนคุยกับอาจารย์อยู่กับอาจารย์เนี่ยผมไม่เป็นนะ
นั่นน่ะสิ
ผมไม่เข้าถ้ำนะผมไม่เป็นนะอาจารย์ผมรู้หมดเลยนะ แปลกทุกครั้งเลยที่ผมเจออาจารย์เนี่ยผมจะไม่เป็นผมไม่เป็นเลย ไม่ว่าอาจารย์จะถามผมวันนั้นน่ะที่อาจารย์เดินถามผมว่าท่านเห็นนกไหมผมก็เอ๊ะผมก็เห็นแล้วก็รู้
ก็ มันก็ต้องเห็นแบบปกติธรรมดา แล้วผมก็ชี้ให้เห็นแบบปกติธรรมชาติ
ครับ
เนี่ยหลวงลมพัดมามันก็ต้องเย็นหรือร้อน
ครับ
ก็ธรรมชาติหรือนกเสียงได้ยินมันก็ต้องธรรมชาติของมัน
ครับ
แต่ถ้าไม่ธรรมชาติไม่ธรรมดาไม่เต็มร้อยเนี่ยนะผิดปกติแล้ว
ส่วนหนึ่งมันจะหายไปผมจะได้ยินแต่เสียงอาจารย์แต่ธรรมชาติโดยรอบเนี่ยผมจะไม่ได้ยินเลยอาจารย์
มันก็ได้ยินได้ทั้งเสียงลมพัดมาเสียงนกร้อง
ฮะ
เสียงรถไถนา
ครับ
เสียงผมพูดมันมีหลายเสียงหลายอารมณ์
แล้วมัน